วันก่อนมีข่าวว่าจีนใช้ควอนตัมเรดาร์ในการตรวจจับเครื่องบิน F-22 Raptor ได้ทำเอาบรรดากองเชียร์จีนเฮฮาไปตามประสา หลังจากที่เงียบมานานอวยจีนได้ไม่ถนัดมากนัก เพราะว่าจีนมีแววไปเข้าข้างเขมร จีนรายงานว่าเริ่มสร้างเครื่องตรวจจับโฟตอนแบบ 4 ช่องสัญญาณ ซึ่งออกแบบมาเพื่อตรวจจับเครื่องบินสเตลท์ F-22 และ F-35 ของสหรัฐ อธิบายเพิ่มเติม โฟตอนก็คืออนุภาคพื้นฐานของแสงและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โฟตอนก็คือหน่วยพลังงานที่เล็กที่สุด เรียกว่า 1 ควอนตัม ควอนตัมเรดาร์ก็คือการตรวจจับที่ใช้หลักการของอนุภาคของแสง อันนี้อธิบายแบบง่ายๆ จริงๆมันซับซ้อนกว่านี้ เรดาร์ทั่วไปก็คือตรวจจับสัญญาณคลื่นวิทยุ หรือว่าคลื่นไมโครเวฟในการสะท้อนกลับ เพราะฉะนั้นควอนตัมเรดาร์จะตรวจจับได้เร็วกว่า แม่นยำกว่า ละเอียดกว่า ตรวจจับได้แม้แต่การเคลื่อนไหวเพียงเล็ก